ก็สวัสดีนะครับเด็กๆนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาเจอกับครูฟลุ๊คอีกครั้งนะครับผมใน น่าจะเป็นคลิปที่ 5 แล้วนะครับผมกับการทบทวนเนื้อหานะครับ แล้วก็การสอนเสริมออนไลน์นะครับผม ก็ในวันนี้นะครับครูฟลุ๊คก็จะกลับมาสอนนะครับในเรื่องเดิมก็คือการลบเศษส่วนนะครับ เป็น part ที่ 3 แล้วนะครับ part 1กับ part 2นี่ครูก็หวังว่านักเรียนคงจะได้ดูแล้วนะครับผมถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ก็ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวครูก็จะทบทวนนะครับในเรื่องของการลบเศษส่วนนะครับ ในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ ในคลิปที่แล้วเลยที่คุณครูได้สอนไว้ ครูก็จะบอกเสมอเลยนะครับว่าการลบเศษส่วนนะครับ มันก็จะเหมือนกับการบวกเศษส่วนนั่นแหละครับ คือหัวใจสำคัญของมันก็คือการ ทำตัวส่วนให้เท่ากันนะหลักการมีอยู่แค่นี้ครับทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยใช้วิธีการคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ เราจะนิยมการทำจากตัวน้อยนะครับ ไปหาตัวมากนะครับผม ถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาตัวเศษมาลบกันได้เลยนะครับผมและดูผลลัพธ์ว่าผลลัพธ์นั้นเป็น เศษเกินหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นเศษเกินเราก็ทำเป็นจำนวนคละนะครับ หรือถ้ามันสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ เราก็ควรที่จะทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยนะครับผมก็มาดูตัวอย่างการทบทวนตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ เศษ3ส่วน4นะครับ ลบด้วยเศษ7ส่วน20นะครับ ข้อนี้นะครับนักเรียนก็จะเห็นได้ว่า ตัวส่วนของมันนะครับ ยังไม่เท่ากันเลยถูกไหมครับ เราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับผมโดยที่ดูจากตัวส่วนน้อยนะครับ คือส่วน4นะครับ เราก็จะทำให้เป็นตัวส่วน20นะครับผมโดยใช้หลักการคูณหรือคิดง่ายๆว่านะครับว่า4เนี่ยมันคูณกับอะไรแล้วได้20นะครับผม คำตอบก็คือ4คูณกับ5นั่นเองนะครับถ้าตัวส่วนนะครับคูณด้วย5นะครับ ตัวเศษก็ต้องคูณด้วย5เช่นเดียวกันอย่าลืมนะครับ ตัวส่วนคูณอะไร ตัวเศษก็ต้องคูณตัวนั้นเหมือนกันนะครับผม เราก็จะได้นะครับเป็นเศษ15นะครับส่วน20นะครับลบด้วยเศษ7ส่วน20เหมือนกันนะครับผมจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ตัวส่วนมันเท่ากันแล้วถูกไหมครับ ถ้าตัวส่วนมันเท่ากันแล้ว เราสามารถเอาตัวเศษมาลบกันได้เลย เราจะได้เป็น15นะครับลบด้วย7นะครับเหลือ8นะครับผมตัวส่วนเท่าเดิมคือส่วน20นะครับผม นักเรียนก็จะได้เป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการลบแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จถูกไหมครับ เพราะว่าทำไมครับ มันยังสามารถทำเป็น เศษส่วนอย่างต่ำได้อยู่ ถามว่า เราจะ ทำยังไงครับให้กลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราก็ต้องหา จำนวนนับมาตัดทั้งเศษและส่วนหรือพูดอีกความหมายหนึ่งก็คือว่าเราต้องหาจำนวนนะครับ1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆนะครับหามาว่าจำนวนไหนบ้างครับที่สามารถหารทั้ง8และ20ลงตัวนะครับซึ่งจำนวนนั้นนะครับต้องไม่ใช่1นะครับถ้าเป็น1มันจะสามารถหารได้อยู่แล้วถูกไหมครับต้องเป็นมากกว่า1ขึ้นไปนะครับในที่นี้นะครับคุณครูก็จะนำ เอา4คุณครูก็จะคิดไปแล้วใช่ไหมครับว่า คุณครูเห็นเลข8คุณครูเห็นเลข20ครูก็นึกแล้วว่า4มันต้องหารทั้ง8และ20ได้ลงตัวนะครับพูดง่ายๆว่าครูก็จะเอา4มาตัดทั้งเศษและส่วนนั่นเอง4นะครับตัด8นะครับเหลือ2หรือพูดง่ายๆว่า8หาร4เหลือ2นะครับ20นะครับหาร4ก็จะเหลือ5ดังนั้นเราก็ได้เป็น เศษส่วนอย่างต่ำแล้วคือเศษ2ส่วน5นะครับผมถามว่าทำไมเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเพราะว่าเราไม่สามารถหาจำนวนนะครับมาหารทั้ง2และ5ลงตัวยกเว้น1นั่นเองครับดังนั้นข้อนี้ครับจึงตอบเศษ2ส่วน5นะครับผม เป็นไงครับยังพอจำได้อยู่ไหมครับผม ถ้าจำได้แล้วนะครับนักเรียนก็ มาดูในเนื้อหาใหม่นะครับที่วันนี้คุณครูจะสอนเพิ่มเติมให้นะครับผม มาดูเลยครับ ในวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนเพิ่มเติมให้ครับในกรณีเดิมนะครับคือการลบเศษส่วนในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับผมแต่วันนี้นะครับคุณครูจะเพิ่มเติมขึ้นมาในกรณีที่มันเป็นการลบกันนะครับระหว่างเศษส่วนกับจำนวนคละนะครับผม คุ้นๆไหมครับนักเรียนถ้าคุ้นๆแล้วก็ เราจะนึกถึงในเรื่องของการบวกเศษส่วนกับจำนวนคละถูกไหมครับในเรื่องนี้นะครับเหมือนกันเลยครับถ้าเราเจอจำนวนคละนะครับไม่ว่าจะบวกหรือลบก็แล้วแต่นะครับเราจะต้อง ทำจำนวนคละเนี่ยให้กลายเป็นเศษเกินเสียก่อนเราถึงจะเอาตัวเศษมาลบกันได้โอเคไหมครับ ที่เหลือเราก็ใช้หลักการเดิมได้เลยนะครับถ้าตัวส่วนมันเท่ากันแล้วนะครับอย่าลืมนะครับหัวใจสำคัญของมันก็คือทำตัวส่วนให้เท่ากันเสียก่อนครับผม เราก็มาดูตัวอย่างแรกกันเลยครับตัวอย่างที่1นะครับ1เศษ4ส่วน9นะครับผม1เศษ4ส่วน9นะครับลบด้วยเศษ5ส่วน18นะครับ1เศษ4ส่วน9ลบด้วยเศษ5ส่วน18นะครับผม อันนี้นะครับเราต้องมาดูก่อนครับว่าพอเราเจอจำนวนคละใช่ไหมครับจำนวนคละก็คือ1เศษ4ส่วน9นะครับผมเราต้องทำจำนวนคละนะครับให้อยู่ในรูปของเศษเกินนั่นเองวิธีการทำนะครับนักเรียนลืมหรือยังครับถ้าลืมแล้วก็ทำตามพร้อมคุณครูเลยนะครับผม วิธีการก็คือเราจะเอาเลขข้างหน้านะครับมาคูณด้วยตัวส่วนนะครับแล้วก็บวกด้วยตัวเศษหรือพูดง่ายๆว่าเอา1นะครับมาคูณกับ9นะครับจะได้9แล้วบวกด้วย4นะครับจะได้เป็นเศษ13ครับตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือส่วน9นั่นเองนะเราก็จะได้เป็นเศษ13ส่วน9นะครับผม เราก็จะได้เป็นเศษส่วนใหม่ขึ้นมานะครับเป็นเศษ13ส่วน9นะครับลบด้วยเศษ5ส่วน18นะครับผม สังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับเราทำจำนวนค้างให้กลายเป็นเศษเกินเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตัวส่วนของมันนั้น ยังไม่เท่ากันเลยถูกไหมครับดังนั้นเราก็ต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อนถูกไหมครับ โดยวิธีการนะครับสังเกตนะครับตัวส่วนตัวหนึ่งคือตัวส่วน9ตัวส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือส่วนด้วย18นะครับผมเราจะต้องทำจากตัวส่วนน้อยไปหาตัวส่วนมากนั่นเองโดยวิธีการคือคิด เราต้องคิดว่า9เนี่ย มันคูณกับอะไรครับแล้วได้18 9คูณกับอะไรครับแล้วมันได้18คำตอบก็คือค่าเอา9มาคูณกับ2นะครับผมถ้าตัวส่วนครับคูณด้วย2นะครับ ตัวเศษก็ต้องคูณด้วย2เช่นเดียวกันเราก็จะได้เป็นเศษส่วนใหม่ขึ้นมานะครับเป็นเศษ26นะครับส่วน18นะครับผมลบด้วยนะครับเศษ5ส่วน18เหมือนเดิม เสร็จแล้วนะครับข้อนี้ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ตัวส่วนมันเท่ากันแล้วถูกไหมครับตัวส่วนมันเท่ากันแล้วนะครับเราก็สามารถนำตัวเศษมาลบกันได้เลยหรือพูดง่ายๆว่าเอา26มาลบกับ5ได้เลยนะครับเราก็จะได้เป็นเศษ21นะครับส่วน18นะครับผม เศษ21ส่วน18คือผลลัพธ์ที่ได้จากการลบเศษส่วนนะครับผม แต่ถามว่าคำตอบในข้อนี้ เสร็จหรือยังครับ ผลลัพธ์นั้นได้แล้วก็จริงแต่ ผลลัพธ์สุดท้ายที่เราต้องการนั้นยังไม่เสร็จถูกไหมครับเพราะมันยังสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อยู่นะครับ วิธีการนะครับครูก็จะมาดูว่าตัวเศษเนี่ยมันคือ21ถูกไหมครับตัวส่วนก็คือ18นะครับครูก็ลองนึกขึ้นมาว่าเอ๊ะเราจะเอาจำนวนไหนนะ ที่มาหารได้ทั้ง21และ18ลงตัวนะครับในเรื่องนี้นะครับก็จะอาศัยในเรื่องของการท่องสูตรคูณนะครับถ้านักเรียนทุกคนไหนสามารถ ท่องสูตรคูณได้แม่นหรือพูดง่ายๆว่าเราสามารถท่องสูตรคูณนะครับแม่ไหนนะครับที่มันเจอทั้ง21ทั้ง18นะครับแสดงว่าเราสามารถเอา แม่สูตรคูณแม่นั้นนะครับมา หารได้ทั้งเศษและส่วนนะครับผม คุณครูก็ได้ลองอ่านนึกแล้วเราสามารถเอา3นะครับมาตัดทั้งเศษและส่วนได้เลย3ตัด21นะครับเหลือ7นะครับผมหรือพูดง่ายๆว่า21หาร3เหลือ7นะครับผม ต่อไปนะครับ18นะครับ18เหมือนกัน18นะครับหารด้วย3นะครับเหลือ6นะครับผม18หารด้วย3เหลือ6นะครับผมดังนั้นเราก็จะได้เป็นเศษส่วนใหม่ขึ้นมาคือเศษ7ส่วน6นะครับผม เศษ7ส่วน6นะครับ แต่ถามว่า มันเป็นคำตอบสุดท้ายหรือยังนะครับผม คำตอบของมันก็คือยังไม่ใช่แน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นเศษ เกินอยู่นั่นเองมันยังเป็นเศษเกินอยู่นะครับผม ถ้ามันเป็นเศษเกินนะครับเราก็ต้องทำให้อยู่ในรูปของ จำนวนคละนะครับผม โดยวิธีการนะครับการทำเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก็คือนำตัวเศษตั้งนะครับแล้วก็หารด้วยตัวส่วนนะครับผมในที่นี้นะครับก็คือเราเอา7เป็นตัวตั้งนะครับหารด้วย6นะครับผม6หาร7ได้1ครั้งนะครับและเหลือเศษ1จากนั้นเราก็จะสามารถเอาผลลัพธ์ที่ได้นะครับมาเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้ก็คือ1เศษ1ส่วน6นะครับผม ใครยังไม่เข้าใจวิธีการเขียนเศษเกินเป็นจำนวนคละนะครับสามารถกดย้อนไปดูในคลิปเก่าๆได้เลยนะครับคุณครูได้สอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูตัวอย่างสุดท้ายนะครับตัวอย่างที่2นะครับวันนี้ มีแค่2ตัวอย่างนะครับก็คือ โจทย์นะครับผม โจทย์ก็คือ เศษ2เศษ1ส่วน3นะครับผมลบด้วย เศษ3ส่วน15นะครับผมจะเห็นได้ว่าข้อนี้นะครับเหมือนกับข้อที่แล้วเลยคือมันมีจำนวนคละนะครับดังนั้นเราต้องทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินเสียก่อนนะครับผมโดยวิธีการก็คือเอา2นะครับเลขที่อยู่ข้างหน้านะครับคูณตัวส่วนก็คือคูณ3นะครับแล้วบวกตัวเศษก็คือ1นะครับผมตัวส่วนก็จะเหมือนเดิมก็คือเป็นส่วน3นะครับ2คูณ3ได้6บวกอีก1เป็น7นะครับผม ดังนั้นเราก็จะได้เป็นเศษส่วนใหม่ขึ้นมาคือเศษ7ส่วน3นะครับผมลบด้วยเศษ3ส่วน15นะครับเหมือนเดิมนะครับ ถ้าตัวส่วนมันยังไม่เท่ากันเราก็ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะครับโดยวิธีการก็คือดูว่า ตัวส่วนที่น้อยนะครับคูณกับอะไรแล้วได้ตัวส่วนที่มากนะครับคือ3ต้องเอามาคูณกับ5นะครับถึงจะได้15ถ้าข้างล่างนะครับคูณ3ข้างบนตัวส่วนคูณ3ตัวเศษก็ต้องคูณด้วย3เช่นเดียวกันนะครับผม ขออภัยครับถ้าตัวส่วนคูณ5นะครับตัวเศษก็ต้องคูณ5เช่นเดียวกันนะผมเพราะ3คูณ5ได้15นะครับผม เราก็ได้เป็นตัวเศษ ส่วนใหม่ก็คือเศษ35นะครับส่วน15นะครับผมลบด้วยเศษ3ส่วน15เช่นเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้นะครับ ตัวส่วนมันเท่ากันแล้วถูกไหมครับ ถ้าตัวส่วนมันเท่ากันแล้ว เราสามารถเอาเศษมาลบกันได้เลย เป็น 35 นะครับ ลบด้วย 3 นะครับ ก็จะเหลือ 3 เป็นเศษ 32 นะครับ ส่วน 15 นะครับ ตัวส่วนไว้เหมือนเดิมนะครับผม สังเกตว่าข้อนี้นะครับ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับผม เพราะว่าเราไม่สามารถหาจำนวนใดนะครับ ที่เอามาหารทั้ง 32 และก็ 15 ได้ลงตัวนะครับผม ดังนั้นเราก็จะต้องทำเป็นเศษ ต้องทำเป็นจำนวนคละนะครับผม เพราะว่าข้อนี้ มันยังเป็นเศษเกินอยู่นะครับผม โดยวิธีการก็คือเอา 32 ตั้งนะครับ หารด้วยนะครับ 15 นะครับ 15 นะครับ หาร 32 ได้กี่ครั้งครับ หาร 32 ได้ 2 ครั้ง 15 คูณ 2 ได้ 30 ดังนั้นเศษก็จะเหลือแค่ 2 นะครับผม ดังนั้นเราก็เอาผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เอามาเขียนให้อยู่ในรูปของ จำนวนคละนะครับ เขียนได้เป็น2เศษ2ส่วน 15 นะครับผมแต่ว่าข้อนี้นะครับ ผลลัพธ์สุดท้ายนะครับ คือ ตอบ2เศษ2ส่วน 15 นะครับผม เห็นไหมครับ การลบเศษส่วนนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราได้ฝึกฝนมันบ่อยๆนะครับ เราก็จะสามารถทำมันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม ครูก็หวังว่านะครับ ครูได้ให้แบบฝึกหัดนะครับ หรือ แบบฝึกทบทวนนะครับ ในเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับ คือใบเราจะทำ ในใบงานที่ 4 กันนะครับผม ในใบงานที่ 4 ก็จะมี จำนวนทั้งหมด 5 ข้อนะครับผม นักเรียนนะครับ ลองทำด้วยตัวเองดูนะครับ แล้วถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ หรือ มีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถกดย้อนคลิปดูได้นะครับ หรือถ้าอยากจะคุยกับครูเป็นการส่วนตัวนะครับ หรืออยากจะเข้ามาถามนะครับ ว่าข้อนี้ทำยังไง หรือมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถ ทักใน ไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ก็สวัสดีนะครับ